FSG เคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนกระแส FSG out มาแรงในโซเชียลมีเดีย สวัสดีครับ My Liverpool Thailand กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กับ channel ของเราด้วยนะครับ กระแสตอนนี้นะครับ กระแส FSG out หรือว่า FSG ออกไปจากลิเวอร์พูลมาแรงมากนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลพ่ายให้กับลีดส์ยูไนเต็ดคาบ้าน2-1 ซึ่งกลายเป็นผลงานที่ตกต่ำที่สุดในยุคของเยอร์เกนคล็อปแล้วก็ตกต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับแทบจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับ ส่วนการลุ้นอันดับ top 4 นั้นก็ลูกผีลูกคนอยู่นะฮะ ก็ต้องลุ้นให้ผลงานดีขึ้น ซึ่งหนึ่งในเขาเรียกว่าหนึ่งในคนที่ถูกคาดโทษมากที่สุดนะครับ ก็คือกลุ่มทุนเจ้าของทีมนี่แหละ ก็คือ FSG หรือว่ากลุ่ม Fenway Sports Group นี่เองนะฮะ ซึ่งก็มีการตั้งคำถามว่ากลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาโอเคแหละ คุณอาจจะดึงเยอร์เกนคล็อปเข้ามา อาจจะให้เงินเยอร์เกนคล็อปในการซื้อคนนั้นคนนี้เข้ามานะครับในการสร้างทีม แต่ว่านโยบายจริง ๆ แล้วก็คือการสร้างสมดุลในการซื้อขาย ซื้อมาขายไปต้องขายก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายของ FSG มาตลอด แล้วก็พอมาอยู่ในมือคล็อปคล็อปก็ทำได้ดีมีประสิทธิภาพ จนทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้แทบจะทุกรายการ แต่ว่าพอมาในปีนี้ผลงานมันตกต่ำนะครับ เพราะว่าทีมไม่มีการซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มเติม ไม่มีการทุ่มเงินซื้อนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์หรือว่าระดับเกรด A เข้ามาเสริมทัพทั้งที่นะครับ มองไปในยังแดนกลางนะครับ ก็มีนักเตะอายุ 30 กว่ากันทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็สร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ ผลงานตกต่ำอย่างต่อเนื่องแฟนบอลหลายคนก็เลยมองว่า กลุ่มทุน FSG นั้นสมควรที่จะวางมือได้หรือยัง เพื่อที่จะหาเจ้าของใหม่นะครับ ซึ่ง FSG ก็ออกมาตอบโต้แล้วนะครับ ไม่ได้ออกมาตอบโต้หรอกนะครับ เพียงแต่ว่าสื่อนะครับในอังกฤษก็ออกมาบอกว่า FSG นั้นไม่ได้มีแผนที่จะออกจากลิเวอร์พูลหรือว่าไม่ได้มีแผนที่จะวางมือจากลิเวอร์พูลเลย แม้ว่าตอนนี้จะวิกฤตอยู่ก็ตาม แต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีโปรเจกต์ใหญ่ที่รออยู่ นั่นก็หมายถึงว่าการลงทุนใหญ่ให้กับเยอร์เกนคล็อปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าในเดือนมกราคมนี้นะครับ FSG จะเคลื่อนไหวยังไง จะมีการทุ่มทุนซื้อนักเตะระดับเกรด A จูดเบลลิงแฮมจะมาหรือเปล่า หรือว่าแฟรงกี้เดยองนะครับ อันนี้ก็คิดไปเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผลงานตอนนี้ตกต่ำย่ำแย่ เพราะฉะนั้นการซื้อนักเตะในเดือนมกราคมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เรารอดูกันต่อไปนะครับว่าเยอร์เกนคล็อปจะพาลิเวอร์พูลไปถึงจุดไหน สวัสดีครับ